ค่ะอยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ นี่ วันนี้เจอ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี บอกว่าให้ขับรถขึ้นเทรลเลอร์ให้หน่อยนะคะ ให้สปขับให้นะคะ เร่งหน่อยเร่งหน่อยคุณ เจ้าของรถนะคะ สปไม่เคยขับรถขึ้นเทรลเลอร์ขับรถลงเทรลเลอร์เองนะคะเนี่ย <laughs> ของตัวเองยังของตัวเองยังไม่กล้าขับเลยมาขับให้คนอื่นเขา
ยักษ์ไหนได้ เออเออนั่นแหละนั่นแหละ ได้ได้ได้ ได้ได้ได้ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ยหนักคนขับเว้ย
<laughs> หนักคนขับ
ไปไป เลยเลยเลย ไป เลยเลยเลย อ่า น้อยน้อย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อ่ามาเดี๋ยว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 พยายามนี่ก่อนมามา เอานะเอาวางวาง วางเลยติดเลย อันละเสียบเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องต้องต้องใช้มือกระตุกข้างหลังนู่นเออแค่นั้นแหละปิดสวิตช์พอ
ดึงดับเหมือนกัน <laughs> ตอนแรกคิดว่ามีแต่รถเรานะคะ
รถเจ้าของร้านอะไรก็อย่างนี้แหละ เออดึงนั่นแหละ ดึงแท่นบนแท่นบนอ่าเรียบร้อยครับ
โอ้รุ่นไหนนี่รุ่นไหน
เอา
รุ่นรุ่นดึงดับ <laughs> เอา <laughs> แค่นี้นะ โอ้ย เพิ่งได้สองนาทีหนึ่ง
จะได้ช่ำนั้นเลย
แต่เจ้าหน้าที่ให้ลงตั้งไหนบัดนี้นี่สิให้ลงตั้งไหน
ได้แล้ว
นิดเดียวอีกนิดเดียวเหลืออยู่เดินแค่
วันนั้นผมเห็นเกี่ยวอยู่
เดินแค่สองรอบ เวลาเดินไปปุ๊บเครื่องมันโหลดมันไม่มีแรง เหมือนกับว่า กรองมันตันเนี่ยเอามา
อ๋อ
ทำใหม่แล้ว
ทำไมมันเดินถอยหน้าแล้วเราดึงมาตำแหน่งกลางมันรถไม่หยุดนะป๋าโยกกลับมือ
หลวม
ทำไมได้อันตรายคือผมเนี่ยผมเกี่ยวเลย
เอ้ยคือน้อยๆยังขึ้นได้อยู่
เดี๋ยว ใหม่ๆคนไม่รู้นี่เซ็ตใหม่ๆ ที่หนึ่งมันเกี่ยวแค่
อ่ะมาที่นี่ ทิ้งอีกอัน <laughs> ห้านาทีไว้ให้เรา แล้วจะให้เราทำยังไงนะ เอฟ ซี บัตรที่นี่ <laughs> นี่แม่เอารถขึ้นสำนีกับไปเอิญเข้ามาถ่ายคลิป อัดขี่กับพอดอันพอพ่อให้เขาอันได้จะขาดนะขี่ก็ยังดีเนาะ แต่ว่ารถเขาน่ารักมากเลยนะ เอฟ ซี รถคันน้อย อันนี้มันก็คูโบต้าเหมือนกันหรือเปล่า ใช่ไหมหรือว่ามดมั่ว โอ้ยเขามีอันนี้อันเดียวเองอันอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ กระบอกยกคอนั่นไหมแต่ว่าของเรามีสอง เทรลเลอร์เขาใหญ่มากเลย กระสอบหรือเปล่าใช่ไหม อ๋อมันเป็นกระสอบ มันเป็นรถกระสอบ ไม่มีตรงไหนเหมือนของเราเลย ใช้แบตอันนี้ลูกเดียว มันเป็นยางแบบนี้เหรอ อืม สปอขึ้นไปค่ะเมื่อกี้เอียงข้างเลย <laughs> ไอ้ฝั่งนี้หนักไอ้ตรงนี้ก็พอแหงแล้วต้องมาหนักสับเปลืออีกข้างหนึ่ง มาเจอ เอฟ ซี อยู่หน้าร้าน ประเสริฐพอดีนะคะ เขาเลยบอกให้สปอมาขับขึ้น ปกติของตัวเองนี่ยังไม่กล้าขับขึ้นเลย แต่อันนี้เขาบอกให้มาขับขึ้นก็เลยต้องลองลอง สับเปลือไปไหนแล้ว อ้าวทำไมเขามีไอ้ซีกๆแหลมๆข้างบนด้วย เห็นไหมปกติมันมีแต่ของเรามันมีแต่ข้างล่าง อันนี้เขามีข้างบน อืม มันคือ ดีนะมดว่าอย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน น่ารักดี เหมือนจะซ่อมน้อยด้วย มันไม่ค่อยแบบมีสายอะไร สายน้ำมันสายอะไรเยอะแยะอะไรเหมือนของเราอะเนาะ แบบมันไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยอะไรอะ คันเล็กๆน่ารักดี เนี่ยคันแบบเนี้ยเป็นตะขับเพราะว่ามันคันเล็ก แต่ว่าอันนั้นนะมันคันคันใหญ่เกินไปเรา ไม่กล้าขับหรอก มันใหญ่เกิน เนี่ยแต่ถ้าอันเนี้ยเนี่ยพอสูสีพอแบบ ไปวัดไปวาได้ อ๋อเขาหนีเราไปไหนหมดอ่ะ ไปแล้วค่ะ เอฟ ซี ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะ ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องมด กับสปด้วยนะคะ